Everyday Think สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดเรื่องของศิลปะของการช่างมัน การช่างมัน ปล่อยไป อย่าไปสนใจ สิ่งเหล่านี้ในบางครั้งมันก็จำเป็นที่เราต้องนำมาใช้ เพราะว่าในชีวิตของเราแต่ละวัน เราไม่สามารถโฟกัสกับทุกสิ่งได้จริงไหมครับ คือในบางครั้งคุณเนี่ยมีเป้าหมายของคุณอยู่ แต่ในระหว่างทางนี่แหละ คุณกลับเจออุปสรรคหรืออะไรที่ distract สมาธิคุณที่แบบมันรบกวนจิตใจคุณอะแล้วคุณจะจัดการกับมันยังไง ในบางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเอาจิตใจของเราหรือว่าความคิดของเราเนี่ยไปจดจ่อกับมันมากนัก เราเพียงปล่อยมันผ่านไป ปล่อยมันผ่านไป ปล่อยมันลบเลือนไป ปล่อยให้มันค่อยๆจางไปกับกาลเวลา นั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เสียใจนะฮะ คุณอาจจะอกหักมา คุณอาจจะทะเลาะกับใครมา หรือว่าคำพูดแย่ๆที่เขาพูดใส่คุณ หรือคุณพูดใส่เขา ในบางครั้งเราก็เอาเก็บมาคิดมากเหมือนกัน ตรงนี้แหละ ตรงนี้ที่เราต้องจัดการกับความรู้สึกเราจริงไหมครับ แล้วเราจะทำไง เราช่างมัน ช่างมันหรือไม่สนใจก็ได้ครับ คือบางคนเนี่ยนำเก็บมาคิดอ๋อช่างมัน แต่ก็ยังคิดอยู่เรื่อยๆ ประเด็นมันอยู่ที่ตรงนี้ ถ้าเราไม่สนใจมันเลย คือยังไง เรามองเรื่องอื่น เราโฟกัสเรื่องอื่น เราทำอย่างอื่น คุณจะล้างจานก็ได้ อาบน้ำก็ได้ซักผ้า หรือว่าตากอะไรนู่นนี่นั่น เล่นกับแมวอ่านหนังสือ หรือแต่ผมอยากจะบอกว่าอ่านหนังสือตรงนี้นะฮะ ว่ามันจะทำให้คุณใช้สมองได้มากขึ้น แล้วมันจะทำให้คุณคิดมากขึ้น ตรงนี้ถ้าใครจัดการมันได้ก็ดีเยี่ยมนะครับ ผมนับถือแล้วก็สูงหกให้เลย แต่ถ้าคุณจัดการมันไม่ได้ ผมแนะนำให้คุณออกไปเดินเล่น หรือค่อยๆหายใจนั่งสมาธิก็ได้ทำอะไรที่เป็นการแบบเหมือนถ้าในความคิดมันมารบกวนคุณอะคุณต้องเอาบางอย่างมารบกวนมันเก็ตไหมฮะ คุณต้องเอาบางอย่างมารบกวนตัวเองที่แบบเอ้ยฉันต้องไปรีบไปยุ่งกับสิ่งนี้แหละแทนที่จะมายุ่งกับเรื่องนี้ ทีนี้พอเข้าใจวิธีการหรือยังครับ ช่างมันนะฮะ ช่างมัน บางทีคุณฟังคลิปนี้คุณเสร็จคุณอาจจะบอกว่าช่างมัน ไม่เป็นไรอ๋อเขาพูดไม่ดีจัง ช่างมันครับ ปล่อยมันไป ปล่อยผมไป <laughs> อะไรแบบนั้น โอเค ถ้าขอให้มีความสุขตลอดวัน ไม่ว่าวันนี้หรือวันพรุ่งนี้หรือวันไหนๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่างมันปล่อยมันไป Everyday Think ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ